วันนี้เราจะพาไปเที่ยวทุ่งดอกทิวลิปกันนะคะ แต่มีเรื่องที่ผิดหวังสักเล็กน้อย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปดูทุ่งดอกทิวลิปกันนะคะ ไปกับเพื่อนสาวฟิลิปปินส์ชื่อโมเนตนะคะ
Hallo.
ฮัลโหล
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ เขาจะปลูกต้นคาโนล่าไปทั่วทั้งเยอรมันเลยนะคะ เวลาเราขับรถไปที่ไหนเราก็จะเห็นเหลืองอร่ามไปหมด มองไปแล้วสวยมากๆเลยค่ะ มีเรื่องทำให้ผิดหวังกันค่ะทุกคน พอเราไปถึงเมืองเกรเวนบอยไปถึงสวนดอกทิวลิปแล้วนะคะ ไปถามคนท้องถิ่นแถวนั้นเขาบอกว่าเขาตัดไปขายหมดแล้วค่ะ เรามาไม่ทัน ถ้าใครจะมาขอแนะนำให้ไปช่วงต้นเดือนเมษาถึงสิ้นเดือนเมษานะคะ แต่ถ้าต้นเดือนพฤษภาคือเขาตัดไปหมดแล้วค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็เลยกลับมาเที่ยวแถวๆบ้านกันค่ะ มาดื่มกาแฟดื่มอะไรแถวๆบ้านค่ะ เสียดายฝนใกล้จะตกเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก ตอนเย็นเราก็พากันไปกิน เอ่อ บุฟเฟ่ร้านอาหารจีนนะคะ อาหารร้านนี้ค่อนข้างอร่อยดีนะคะ ไม่เค็มมาก ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครมาที่ประเทศเยอรมัน